1 มิถุนายนคือวันนี้แหละนะก็จะเปิด ให้บริการแล้ว นะบรรดานักท่องราตรีต่างๆที่มา ไม่ได้เที่ยวกันมาเกือบ2 ปีเนี่ยก็จะเริ่มนะครับได้ออกท่องราตรีแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับการที่จะเปิดได้เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขว่าสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องด้วยนะท่านผู้ชมครับมาดูครับอย่างแรกเลยการจะเปิดได้ก็ต้องไปขออนุญาตกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือกรุงเทพมหานครก่อนซึ่งแน่นอนเขาก็ดำเนินการมาเรียบร้อยแล้วล่ะ ประเมินไทย Stop Covid 2 Plus พอมีการขออนุญาตคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกรุงเทพเขาก็ประเมิน ถ้าเห็นว่าโอเคดำเนินการอะไรต่างๆเรียบร้อยก็อนุญาตให้เปิด แน่นอนครับสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะก็ยังคงต้องยืนยันมาตรการต่างๆไทย Stop Covid Plus Covid Free Setting ระยะห่างระหว่างโต๊ะนะต้องห่างกันไม่น้อยกว่า1 เมตรต้องมีระบบระบายอากาศที่ดีและเพียงพอและ ตรงนี้แหละ ต้องตรวจสอบผู้มารับบริการ นะครับคนที่จะมาใช้บริการ นะครับต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น นะครับในรายละเอียดเนี่ยเขาย้ำว่าเป็นเข็มกระตุ้นกับเข็ม3มาว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นต้องฉีดให้เรียบร้อย มีเอกสารหมอพร้อมยืนยันถึงจะไปใช้บริการได้เพราะฉะนั้น สถานบริการเขาจะเข้มตรงนี้แน่นอนเรื่องของไทย Stop Covid 2 Plus สำหรับสถานประกอบการต่างๆสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านสุขอนามัยและความปลอดภัย นะครับพอมีผู้มาใช้บริการมีลูกค้ามาใช้บริการ เสร็จแล้วนะเช็คบิลลุกออกจากโต๊ะเนี่ย พนักงานเจ้าที่ต้องทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้นั้นทันทีทำความสะอาดห้องน้ำทุกๆ 1-2 ชั่วโมงด้วยงดให้บริการอาหารแบบบริการตนเอง นะครับให้ลูกค้าเดินไปตัก อะไรเองต่างๆเหล่านี้บุฟเฟ่ต์ต่างๆเนี่ย งดก่อนต้องมีเจลแอลกอฮอล์ประจำโต๊ะเลย สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยนะครับก่อนที่จะเปิดแอร์เนี่ยจะเปิดให้บริการเนี่ยต้องเปิดประตูหน้าต่างเพื่อระบายอากาศก่อนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง และพอปิดเที่ยงคืนย้ำนะ เปิดจริงแต่ค่อยเปิดถึงเที่ยงคืนนะนี่พอปิดปุ๊บเที่ยงคืนปุ๊บ นะครับลูกค้าออกมาแล้วก็ต้องเปิดประตูเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศอีกอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนี่ และ ในระหว่างที่เปิดให้บริการอยู่ต้องมีการเปิดประตูเพื่อระบายอากาศทุกๆ1ชั่วโมงด้วยระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตรก็ดู สถานที่แหละ ว่ามีกี่ตารางเมตรก็ลองคำนวณดูนะครับเอาคนก็ไปแบบพอดีนะครับ ส่วนถ้าเป็นห้องแอร์นี่ระยะห่างระหว่างโต๊ะเนี่ยนะครับต้องประมาณ2 เมตรนี่คือกรณีห้องแอร์นะ ห่างกันสัก2 เมตร นะครับดีแล้วห่างๆกัน จะได้ไม่เหยียบเท้ามาต่อยกันว่างั้นเถอะเวลาไปเที่ยวส่วนใหญ่จะเมา <laughs> นะครับอยู่ห่างก็ดีนะครับระยะห่างถ้าเกิดไม่ถึง1 เมตรล่ะ ต้องทำฉากกั้นรับประทานเนี่ยนะครับไม่เกิน2 ชั่วโมง อันนี้ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ <laughs> ครับ โซนนักร้องก่อนนักร้องกับนักดนตรีเนี่ยก็บอกว่าห่างกันไม่น้อยกว่า1 เมตร เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเวทีให้เขาห่างพอสมควร นะครับแต่จริงไม่น่าจะมีปัญหานะครับนี่นักร้องนักดนตรีโดยเฉพาะพวกมือกลองอะไรเนี่ยแต่จะมีปัญหาพวกเล่นกีตาร์เนี่ยโซโล่เนี่ยนะครับเวลามันๆเนี่ยชอบไปยืนโซโล่ติดกันนี้ก็ต้องห่างกันหน่อย <laughs> ห่างกันสักเมตรหนึ่งนะครับ ส่วนนักร้องกับลูกค้าล่ะ ห่างกันไม่น้อยกว่า2 เมตร นะครับนักร้องกับนักร้องคือลูกค้านะครับก็ไม่ต้องขนาดเข้ามาใกล้มากนะครับประมาณว่าแหมอยากจะแบบได้สะเก็ดน้ำลายไปหน่อยมันจะได้รู้สึกดีไม่ต้องขนาดนั้นห่างกัน2 เมตรเลยไกลๆกันว่างั้นเถอะนะครับและ ไม่มีกิจกรรมส่งเสริมการขาย อันนี้ผมน่าจะตีความเกี่ยวเรื่องนะครับเชียร์บงเชียร์เบียร์ด้วยนะก็น่าจะไม่มีนะครับและ ไม่มีการสังสรรค์แบบรวมกลุ่ม มาแบบเหมาเลยครึ่งร้าน 20 30 คนมากัน เฮฮากอดคอชนแก้วแลกแก้วอย่างนี้มันไม่ได้